สวัสดีครับของผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง
หลังฝนกำลังสิหยุดตก
ฝนพี่น้องเอ้ยผู้ตรงที่ลานหน้าบ้านเฮานี่เฮายังบ่ได้เอาดินมาถมเอาหินมาลงเนาะบ่เคนเนาะฝนตกมันก็สิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ
แม่น ฝนตกมันก็สิแฉะๆจักหน่อย
เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปเนาะแล้วค่อยถมค่อยแต่งเอาเนาะบ่เคนเนาะ
แม่นครับ
บ่ายนี้ก็บ่ได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางใดเพราะว่ามื้อนี้บ่เคนไปทำธุระมา
แม่นไปอำเภอไปทำเรื่องบ้านนี่แหละครับเรียบร้อยแล้ว
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านพี่น้องถามหาบ้านเลขที่เท่าใด
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองอืม
ร้อยสอง
ร้อยสองเนาะ
ร้อยสอง
พี่น้องถามมาหลายบ้านเลขที่เท่าใดเท่าใด
อืมนี่
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองบอกเคนเป็นเจ้าบ้าน
ร้อยสองหมู่สี่
บอกเคนเป็นเจ้าบ้านสติ๊กเป็นผู้อาศัยกับลูกๆว่าหันบะ
แม่นแหละร้อย
<laughs> ดีใจบ่ได้มีบ้านได้เป็นเจ้าบ้านนะเขาแล้ว
เจ้าบ้านแล้ว
บ้านในสติ๊กเป็นเจ้าบ้านหลังนี้ให้บอกเคนคนละหลังมือใดเครียดกันกับเงินไปเงินมันเนาะ
คนละหลัง คนละหลัง
อืม
สติ๊กกับหลังนึงอยู่ข้างในของโอเคก็นี่แหละเพิ่งได้ทำเสร็จเมื่อนี้ครับเรื่องทะเบียนบ้านทะเบียน
พี่น้อง
ไปไปขึ้นชื่อเนาะ
ไปขึ้นชื่อ
ที่อำเภอ
พี่น้องหลายคนก็ถามมาว่าบ้านในแล้วไผอยู่บัดนี้
ก็เอาเอาไว้เก็บของแล้วก็ไว้บัดลูกเต้ามาอยู่หรือญาติพี่น้องมาก็มาพักที่นั่นครับเพื่อบ่อยากพักแบบนี้บ่อยากเป็นอยากเป็นส่วนตัวแบบนี้ก็แต่จะอยู่บ้านในแบบนี้
แม่ แม่นจ้ะบ้านในก็บ่มีคนอยู่หรือในอนาคต
นี่ก็เฮาเฮาเฮาก็ไปมาก็ดูแลคือเก่าอะไรครับใช่มันก็ไม่ได้ไกล
แม่นแม่นบ่ได้ไกลพี่น้องจ๋านี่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 หมู่บ้านก็นั่นน่ะแต่ว่าในกล้องมันเบิ่งไกลเนาะมันเห็นเป็นสีเขียวน่ะโลกว่าหรือสองโลนี่เข้าไปนี่
เฮาก็ นี่
สติ๊กอยู่ปากทางไว้ง่ายปะปากทางเข้าหมู่บ้าน
ใช่ครับ อีกหลังนึงให้อยู่ท้ายหมู่บ้านแค่นั้นเองหมู่บ้านเดียวกัน
แม่นจ้ะ ก็บ่ได้ไกลมาก
ก็ จะเวียนไปเวียนมาคือเก่าไปทำความสะอาดไปดูแลหรือว่าของบางอย่างเราก็ยังเอาไว้พุ่นอยู่เลยครับ
แม่นจ้ะ
ของที่ว่าเออเราต้องเก็บไว้โน่นก็คือต้องเก็บไว้โน่นก็คือค่อยไปไปมาเอาไปเบิ่งเอาปลูกสิ่งปลูกของไว้ตั้งหลายเราก็ต้องไปดูแลไปอย่างบางเทื่อ
แม่น ก็ซ้ำอยู่ทั้งสองหลังอะไรอาจจะไม่ได้ไปนอนข้างในค่ะ
แม่นถ้าอยู่ ใช่ใช่ครับ
บางอย่างเขาก็เอาไว้ในบ้านคือเก่าไปไปมามาคือเก่าซะ
แต่แต่แต่หลัง หลังนี้เราเสร็จแล้วเราก็สิเน้นอยู่ทางนี้หลายกว่าแบบนี้นอนตื่นหรือว่าเฮ็ดหยังเราจะได้เฮ็ดเวียกเลยประมาณนั้นใช่อยู่ที่
แม่น อยู่พี่แหละลักๆก็ได้แต่หลังนั้นหันยังเก็บคงเก็บของยังไปปัดไปกวาดอยู่ไปนะ
ใช่ยัง ใช่ไปไปกวาดอยู่เก็บของ
เปิดพื้นเปิดไฟไว้กับตอนแรงกับแผงโซลาร์เซลล์ไว้อยู่
นี่ ก็ เข้าไปเข้าไปอยู่เรื่อยๆหั่นแหละ
แม่น
ครับบ่ได้ทิ้งแต่ทีเดียวก็เราต้องไปดูแลทำความสะอาดเนาะมันจะได้ไม่เก่าไม่โทรมบ้านฮะ
แม่นจ้ะ
เราต้องดูแลทุกที่
พี่น้องก็ถามมาเนาะก็ตามนี้เด้อจ้ะ
ครับผม
ก็มาร่วมแสดงความยินดีบ่าวเคน
เมน
ได้เป็นเจ้าบ้านแล้วเผื่อจะมีมื้อนี้เนาะ
แล้วก็ <laughs> แล้วก็เรื่อง ช่างเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเคลลี่เอที่ อัปเดตในตัวบ้านอีกเที่นึงครับแล้วก็ที่แนะนำเรื่องช่างเพราะพี่น้องก็ถามมาหลายหลายว่าอยากได้เบอร์ช่างวันนี้ก็ยังติดต่อมาหลายหลายอยากได้เบอร์ช่างอยากได้แบบบ้านประมาณนี้เดี๋ยวบอกเคจะรีรีวิวให้ละเอียด
อีกที
กว่านี้สักหน่อยครับน่าจะเป็น พรุ่งนี้เนาะเราดูอีกทีนึงก่อนครับดูคนฟ้าก่อน
ไปดูอีกทีก่อนจ้ะเพราะว่าช่างเพิ่นยังสิมาเก็บรายละเอียดบางอย่างอยู่นิดๆหน่อยๆ
ใช่แล้วฮะ อ่า เราจะได้ถามรายละเอียดกับช่างนำอะไรยังไงแบบนี้ฮะนะ
แม่นไม่ต้องถามเบอร์สีเบอร์อะไร
นั่นแหละเรายังไม่รู้เลย
บอกเคนสติ๊กบ่ได้บ่ได้จดเด้อพี่น้องแค่จิ้มมาว่าเอาสีนี้สีนี้สีนี้
<laughs> นั่นนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วพี่น้องถามมาว่าสีบ้านใส่สีหยัง
เบอร์อย่างประมาณนี้
ฮึบัดนี้เบอร์หยังเออสีหยังนะเข้าใจอยู่เออสีเทาเนาะเบอร์หยังบัดนี้
แต่มันเป็นเป็นเบอร์อย่างแบบนี้แหละ
ฮึบัดนี้ก็บ่ได้จำอ่ะนะ
ใช่ฮะเขาไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเนาะนอกจากช่างเขาสิละเอียดอยู่
แม่นจ้ะ
จักช่างบางทีก็ลืมคือกันแหละ
เนาะ
<laughs> เพราะว่าแต่ละหลังก็บ่บ่คือกันเนาะ
กะ มันจะมีแบบให้เบิ่งเวลาเราไปเลือกสีเนาะเราก็จิ้มเอาเนาะว่าเราโอ้เอาโทนนี้นี่นี่
ใช่ อยากได้เอาโทนนี้โทนนี้เทียบเอา
เทียบเอาเฮา
เทียบเอาถ้าอยากให้สีประมาณนี้เขาก็เทียบเอา
บ้านเฮานี่ไอ้ไล่สีเด้เนาะเข้ม
ไปเลือกเอา ใช่ไล่สี
เข้มเข้มเออสามระดับในสีเดียว
สามระดับ สามระดับ ใช่สีเทาสีเดียวเนี่ยเป็นสามระดับ
เริ่มจาก อืม
อืม
ตั้งแต่ข้างล่าง
อ่อนเข้มเนาะอ่อนกลางเข้มเลยเนาะเนาะประมาณนี้
อ่าประมาณนี้เข้มอยู่ล่างสุดกลางแล้วก็อ่อนอยู่บนสุด
ใช่เข้มอยู่ล่างสุด อ่อนอยู่นี่
เออ
กลางอยู่บน
สีสีในบ้านเฮาก็บ่แม่นขาวจ๋าขาวออกฟ้าฟ้า
บะแม่นขาขาวอมฟ้าครับ
เอออันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของไผมันเนาะ
สีขาวอมฟ้า เมน
นี่แหละ คุณอาเพิ่นก็ถือทะเบียนบ้านไว้เลยกำเลยแบบนี้
ถือมันจะเปียกเนาะมันจะหลงเนาะ
พี่น้องก็ถามมาหลายเห็นดิ
อยู่คนเดียวเด้อ
อืม
อยู่คนเดียวเด้ออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวลูกเมียยังบ่ได้ย้ายเขามานำ
คนเดียวโดดๆเลย
ค่อยทยอยย้ายเขามาเออ
บ่ อยู่คนเดียวเหงาเบอร์
เออ
<laughs>
พี่น้องก็ถามงบประมาณเท่าใดเดี๋ยวตอนรีวิวแจ้งอีกทีเนาะเธอเดียวพุ่นละ
ใช่ครับเพราะว่าแจ้งเทียนึง
ทักเขามาหลายหลายเดี๋ยว
แม่นว่างบเท่าไหร่
เดี๋ยว อืม
เท่าไหร่
อืม
เป็นความลับของโปรเกอร์มืดมือเดี๋ยวรู้แน่นอนพี่น้อง
<laughs> เอาที่จริงกะถ้าสิบอกไปเลยมันก็สิบ่
ใช่เพราะว่า แม่น มันบ่
พี่น้องก็สิบ่มาเบิ่งคลิปหน้า
บ่เบิกคือกันแต่พี่น้องสิบ่เข้าใจประมาณนี้มันมันสิ
เอารายละเอียดเลยเนาะ
ไม่มันให้มันเป็นอย่างเดียวไปเลยคือ
รีวิวบ้าน
รีวิวเรื่องบ้านก็คืออัปเดตทุกอย่างไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องทรงบ้าน สไตล์บ้านหรือว่าเรื่องช่างเรื่องอะไรแบบนี้อยากติดต่อให้มันเป็นจบเดียวในคลิปเดียวเลยจะได้ไม่ต้อง
แม่นจบทีเดียวเลย
คลิปนั่นเว่าอย่างนึงคลิปนี้เว่าอย่างนึงนะมันหลายๆอย่างใช่
คือก่อนหน้าเนี่ยเราไม่ได้รีวิวแบบบอกรายละเอียดเขาแค่ถ่ายว่าเอออัปเดตบ้านสร้างไปถึงไหนแล้วอืมประมาณนี้
เราแค่เออ อัปเดตบ้านประมาณนี้ถึงไหนแล้วเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยอีกมุมนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วก็อัปเดตเรื่องพื้นที่ว่าใช้พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่บ้านหลังนี้
แม่น
ใช่ครับแล้วจะถาม
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำเดี๋ยวค่อยรายละเอียดอีกทีเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ต้องมันมันต้องรายละเอียด
เผื่อพี่น้องอยากได้เป็นแนวทางมีทักเข้ามาหลายๆอยากได้เป็นแนวทาง
ใช่ได้เป็นแนวทาง
อยากได้ไอเดียใน ไอ้แบบบ้าน โอ้อยากได้แบบนี้คือกันแบบนี้หนนะ
ใช่ อยากได้สไตล์แบบนี้อยากได้เอออยากได้อยากได้เบอร์ช่างอยากโทรคุยกับช่างบางทีก็ได้ครับแต่ว่าเคนลงรายละเอียดไว้ให้ทุกอย่างในในคลิปรีวิวบ้านเนาะ
เออ แม่นจ้ะ
คลิปนี้ก็จักสิไปทางไหนฝนตก
ฝนตกจ้ะก็นั่นแหละ
กลับมาจากอำเภอนำยังไม่ได้ทันได้ถ่ายรูปซ้ำได้นี่ เครื่องถ่ายรูปบัตรเพิ่นเสียเนาะเพิ่นซ่อม
บ่ได้ถ่ายรูปคือบ่ได้ทำบัตรประชาชนใหม่พี่น้องจ๋า
พอดี ไม่ ไม่ไม่ได้ทำบัตรใหม่ได้แต่ ย้ายเข้าอย่างเดียว
อ่าเป็นเจ้าบ้านอยู่ผู้เดียว
เพราะว่าเมื่ออื่นนั่นแหละจะได้ทำอีกเทื่อนึง
อืม คนลูกชาย
เบิ่งอีก เนาะ
<laughs> นี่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 เจ้าของบ้านตัวจริงค่ะนี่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 
อยู่ทั้งวัน
นี่
นอนหน้าบ้าน
นอนหน้าบ้านอย่างเจ้าของบ้านนี่เล็ก
ครับ
น่ารักไม่ไหว
ครับ
<laughs> เจ้าของบ้านตัวจริงพูดนอนอยู่หน้าประตูพูดเนาะเล็กเนาะถ้าเกาหูเล็กได้แหละเข้าบ้านได้นะเล็กเนาะ
คน เข้ากับหูเล็กได้เข้าบ้านได้
เออ เบิ่งข่าวเลยเนาะอย่าว่าแต่ลากฮะเลยเอาอย่างบ่อยู่เนาะ
คน มันลากเมื่อลากได้เมื่อ
โอ้ ถ้าแปลงหน้าก็อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาเด้อ
ใช่ แต่แต่ก็อยู่ที่เราเลี้ยงในขอบเขตที่ ที่อยู่นะครับเราก็ไม่ได้ไป
แมน อย่าให้ไปเดือดร้อนสังคม
ใช่
เราเลี้ยงหมาพันธุ์ตัวใหญ่ฮะ
ต้องดูแล ตัวใหญ่ตัวน้อยก็คือเก่าสติ๊ก
เนาะ
เมนไม่ว่าจะเป็นหมาไทยก็อย่าหมาไทยให้เต็กไล่รถมุ้ยสุดทาง
โอ้ ย เป็นตะหน่ายพี่น้องเอ้ย
บ้านละสี่ห้าตัวไล่เป็นฝูงเหมือนเทือกกันเลย
บ้านพี่น้องเป็นบ่ นอนเต็มทางเนี่ยเราขับรถไปเราต้องระวัง
เมน เราเราต้องเราต้องเลี้ยงให้อย่าได้ให้เดือดร้อนเดือดร้อนสังคมเดือดร้อนคนอื่น
เดือดร้อนคนอื่น หมาสติ๊กเลี้ยงแต่ละตัวตัวไหนไปนอนทางเลยสติ๊กแบบ
บ่เคยบ่เคย จะล่ามไว้จะคอย
จะหาวิธีแบบว่า
หายให้อยู่แต่ในบ้าน
ฝึกมันแต่น้อยๆว่าอย่าไปนอนถนน
ใช่ ส่วนมากไม่ค่อยมีนะ
อย่าไปไล่รถตัวใดไล่รถนี่คือแบบว่าหาวิธีก็ให้
ใช่
เอ๊ะไหนๆมันจะบ่ไล่รถนะโดยการให้อย่างช่วงนั้นน่ะ
นี่ เอา เอาน้ำค่อยคอมันจะได้แล่นมาถนัด
เอาอะไรมาคล้องคอเออดัดนิสัยเพิ่นแบบนั้นน่ะ
เหมือนนั้นเพิ่นก็เศร้าได้ล่ะ
แม่น
เศร้าหายคือกันใช่
เราต้องหาวิธีดัดนิสัยเลี้ยงหมาเราต้องระวัง
อืม เพราะว่าเนาะ
อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นนำ
ใช่ครับบ่ว่าจะเป็นหมาพันธุ์ใด
เออ
อยู่ที่เฮาเลี้ยงอยู่ที่เฮา
พันธุ์ไทยก็อย่าว่านะกัดคนคือกันแหละ
โอ้อยู่พันธุ์ใดเนี่ย การเดือดร้อนก็หนึ่งคือกันแหละบางเทื่อบ้านติดกันฮะ
เออ
ว้ายจากปีนจากป่าย
บางคนเพิ่นว่าโอ้เลี้ยงหมาพันธุ์ใหญ่มันอันตรายก็ก็แม่นอยู่จ้าในข่าวก็เห็นอยู่ดอกแต่ตัวที่มันนิสัยดีบ่กัด
นี่ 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 ก็ก็เยอะ
ผู้กัดคนนี่ก็เยอะแต่เป็นข่าวอะ
เยอะ น้อย
เป็นข่าวอะมันดังไงตัวเดียวก็อย่าแต่มันดังไง
นี่ นี่หมาไทยคือกัน
เลี้ยงร้อยตัวกัดคนตัวนึงแต่มันเป็นข่าวไงอีกเก้าสิบเก้าตัวนิสัยดีมากมันบ่เป็นข่าว
หมาไทยก็ถ้าสิเป็นข่าวมันก็เป็นทั้งวันคือกันนั่นแหละ
แม่แหละตัดหน้ารถผู้นั่นหัวรถล้มโอ้คนตายนะหมากันหลายเด้อหมาปาดหน้านี่เด้อ
กัด นี่ กัดแต่บ้านเขาก็หลายเห็น
เนาะ
ทุกที่ทุกที่นี่แหละ
มันบ่เกี่ยวกันเนาะ
บ่เกี่ยวกันอยู่ที่เราเลี้ยงอยู่ที่เราใส่ใจเพิ่นส่ำใด
อยู่ที่เฮาเลี้ยงคือว่าเฮาแหละ แม่นเพิ่นว่าว่านิสัยหมากับนิสัยเจ้าของสิคือกัน
ดูแลเพิ่นส่ำใด ใช่
คนเลี้ยงแบบใดนิสัยหมาแบบนั้น
เรา เราต้องอย่าปล่อยปละละเลยเพิ่นถ้าว่าเราเลี้ยงหมาที่ว่าเออคิดว่ามันตัวใหญ่หรืออะไรเนี่ยเราต้องใส่ใจดีๆเลยครับใส่ใจให้ความรักเพิ่นได้เต็มที่
แม่น นี่ ตัวเล็กนี่คนผ่านเบิ่งคือเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยหมาติ้งต้อง
มันดิกหางเนี่ย
พี่น้องหมาติ้งต้องแต่คือว่าฮะเลยเนาะ
ดิกหางอาพี่เด็ก ที่นี่ครับ
อืมฮันดิฮันดิได้ยินเลยฮันดิ
อืม
สิเข้ามาเลยได้ฮะ ลงไปกินน้ำลงไปกินน้ำ
เด็ก
โอ้ค่อยๆเดินบันไดโอ
เดินเดินมันลื่นเด้อ้
ยโอ้ยโอ้ยขึ้นบันไดโอ้ย
มันอ้วนเด้ อ
ย่างสองขาเดี๋ยวล้ม
อ้วนเด้อ
นั่นดิ
บุอยู่
มือนี่จะมี บ้าน ดีใจ
ดีใจอยู่ครับได้
อืมดีใจภูมิใจ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอันว่าสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
สมบูรณ์แหละสมบูรณ์แม้กระทั่งมีบ้านเลขที่
มีบ้านเลขที่มีอะไรเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องตามกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบบนี้
ครับเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ จัด
ของเข้าบ้าน
ของเข้าบ้านเล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็มาอยู่แล้วแหละครับแต่ก็ยังยังบ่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 เขาเรียกอะไรบ่พร้อมปานใดเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
เพราะว่าเราก็ยังบ่ บ่มีเฟอร์นิเจอร์บ่มีหยังเข้าก็ต้องใช้เวลา
<laughs> ต้องใช้เวลาจ้ะ
ใช้เวลา
ว่ากสิทยอยมาเรื่อยๆหั่นละ
ใช่ ครับเดือนละอย่างสองอย่าง
แม่นเดือนละอย่างสองอย่างเอาที่จำเป็นก่อนแม่นี่ทยอยตกแต่งไปพี่น้องก็ว่าค่อยเป็นค่อยไปหลังจากนี้ก็ได้
เออ ใช่ที่จำเป็นก่อน ใช่ครับ หลังจากนี้ก็ค่อยๆไป
เพราะว่าเอาจริงๆพี่น้องจ๋าพี่น้องหลายคนก็คอมเมนต์ว่าโอเคสติ๊กนี่ ด้วยน้ำพักน้ำแรงหนึ่ง
ใช่ครับ
สองคือบ่ได้กู้บ่มีหนี้มีสินใช้เงินส่วนตัว
บ่ บ่มี ใช่เงิน
ที่เก็บออมล้วนๆนั่นแหละ
เงินที่เก็บออมล้วนๆครับเงินที่เก็บออมบ่ได้กู้บ่ได้
ถ้าถามว่าโอ้
หยังเลย
นักบอกกับจุดหนึ่งกับสำหรับเราถือว่าหนักมาก
หนักหนัก
เก็บมาก้อนใหญ่เลยแหละแต่กันนั่นแหละเนาะมันก็บ้านมันก็ต้องมี
หนัก ใช่ครับเก็บ แต่นั่นก็ บ้านเนาะ แม่นเราก็บ่ได้ว่าสร้างมื้อนี้มื้ออื่น มันก็ต่อรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนไปเรื่อยหั้นแหละครับ
แม่น ทำเธอเดียวหะนะ
ใช่เหมือนบ้านสมัยก่อนที่เราอยู่นำปู่นำย่านำอุ้ยนำตานำยายเนาะก็คือเป็นมรดกตกทอดมาเรื่อยๆใช
เท่าเท่าคู่มือก็ยังอยู่กันอ่ยู่แบบนั้นนะ
ครับถ้ามีเงินเยอะหน่อยอนาคตข้างหน้ามันพัฒนาไปก็แค่รีโนเวตลูกหลานก็รีโนเวตใหม่แค่นั้นก็ยังยังอยู่
แม่นจ้ะ ตามยุคตามสมัยทรงนั้นเนาะ
ใช่เหมือนอันนี้เราเราก็บ่ได้ทำคิดว่า สิอยู่ในแค่ชั่วชีวิตเราแล้วมันสิสูญหายไปเนาะมันก็ต้องต่อไปลูกลูกต่อไปหลานไปเหลนเนาะมันมันเป็นทรัพย์สินที่ว่าอยู่กับเราได้ตลอดถ้าเขาบ่ขายเด้อ
แม่น แม่นจ้ะ แม่นถ้าเราทำ ถ้าเราทำทรงทรงร่วมสมัยแบบนี้เฮงเต็กมันยิ่งอยู่ด้วยแบบลูกๆรุ่นหลานออกมามาอยู่ก็โอเคหะนะ
<laughs> ใช่มัน ใช่ ใช่ก็ยังยังอยู่ได้โอเคอยู่
แต่เฮือนสมัยตะกี้เนาะมันเป็นบ้านไม้มันอยู่บักหาสิบปีมันก็ผุพังก็ยังอยู่อยู่
แม่นก็ยัง โอ้ ยังอยู่อยู่บางหลังก็ยังอยู่อยู่คุมื้อนี้ก็ยังใช้ยังอยู่อยู่
นั่นน่ะ ลูกหลานเหลนหรือมั่งอยู่
แม่น เรารู้หลายยุคแล้วแหละ
นั่นแหละ
เราก็คิดแบบนั้นคือกันครับถ้าเรา
ถ้ามีเงินสักก้อนก็อยากทำ
มีโอกาสใช่ มีโอกาสหรือว่ามีเงินสักก้อนหนึ่งเก็บกำได้ก็อยากเออให้มันแบบอย่างนิดนึงเนาะหั้นน่ะ
เพื่อลูกเพื่อหลานไปเลย
ใช่เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออนาคตไปเลย
แล้วก็ สวยไปเลยแบบในในยุคยุคนั้นน่ะเนาะ
นะ ใช่ในยุคยุคหนึ่งคือยุคยุคนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ
ที่เราสามารถเฮ็ดได้ จ้า
เรื่องก็สิประมาณนี้
เฮาบ่ได้ว่าเออแม่นแหละสุเจ้ามีเงินนู่นนี่นั่นมันบ่แม่นเด้พี่น้อง
ไม่บ่แม่นบ่แม่นครับใช้ใช้ใช้คำหั้นบ่ได้แหล้วแม่นแล้วสู่เจ้ามีเจ้าเว้าได้
แม้แต่บ่มีก็สิดิ้นหาใส่เด้
ก่อนหน้านี้บ่าวเคนก็บ่ได้มีครับ เก็บกำเอาครับ ทุกบาททุกสตางค์มีความฝันว่าจะต้องมีบ้านให้ได้ก็คือ
ฝัน จิ้มเลย
ใช่
เห็นในโทรศัพท์เราต้องมีบ้านหลังนี้ให้ได้บ่ได้ว่าต้องมาแบบ
เราต้องมี แม่น
เออแต่ด้วยความโชคดีเราทำ
ใช่
YouTube ทำแฟนเพจเลย
ใช่กับหลาย ๆอย่างเนาะเราก็เก็บกำมาตั้งแต่รุ่นแรกๆนำเราก็มีความฝันตั้งแต่ยังบ่ทันได้ทำ
แม่น แม่นจ้ะ
YouTube
ตั้งแต่ทำงานสวน
ใช่ครับก็
บอกเคนสติ๊กก็เก็บกำได้พี่น้อง
เก็บกำมาตั้งแต่พู้นเก็บกำมาแต่พู้น
ทำงานสวนบอกเคนสติ๊กได้เดือนละเท่านั้นเท่านี้นี่
ใช่
ใส่ส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งเลยเด้
ถ้า ถ้าเอาจริง ๆ อะ เราบ่มี YouTube บ่มีหยัง บ่าวเคนก็สิสร้างคือกัน แต่อาจสิบ่ได้ถึงขนาดนี้หั้นนะ
ช้าหน่อย
แต่ก็
อืม
ก็ก็สิประมาณนี้คือกันนะหั้นนะ
ช้าหน่อย
ช้าหน่อย
ตั้งใจแบบนี้เลยแต่ช้าหน่อยใช้คำว่าช้าหน่อย
ใช่ช้าหน่อย
ตอนนี้บอกเคนสามสิบกว่าๆสติ๊กหาสี่สิบอาจสิสติ๊กอีกสักสิบปีอาจจะได้ส่ำนี้ค่ะ
แม่น
อาจสิช้าหน่อย แต่มี YouTube เข้ามากับไวขึ้น
ใช่ เร็วหน่อยใช่ใช่
ต้องขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์นำเลยจ้ะ
ใช่คอย support เนาะ
แม่น
จนบ่าวเคนมีวันนี้หั้นนะ
แม่น ถ้าคนเฮามีเฮามีกำลังหรือโชคหมานโชคลาภหยังก็แล้วแต่
แม่นอืมมีโอกาส
เฮาสามารถมีโอกาสได้เฮ็ดบ้านหลังสวยๆก็ทำเถอะพี่น้อง
ทำทำ
ทำให้ลูกให้หลานได้อยู่ อย่าไปคิดว่าโอ๊ยบ้านหลังใหญ่โตก็บ่มีความสุขดอกทำหลังน้อยก็ได้มันบ่มีเด้พี่น้องเอ้ย
บ่มี บ่มี
มันบ่มีคำว่าหลังน้อยแล้วมีความสุขได้
ใหญ่น้อย ใหญ่น้อยมัน
ถ้าเฮามีเงินเนาะ
ใช่ ใหญ่น้อยมีความสุขหมดแหละพี่น้อง
แม่น
มัน มันบ่ได้อันนั้น
มันบ่ได้วัดกันที่หลังใหญ่น้อย
ใช่มันไม่ได้วัดอะไรที่หลังน้อย
แต่ แต่ถ้าเฮา มีทรัพย์พอมีกำลังพอก็ทำให้เผื่อลูกเผื่อหลานไปเลยแบบนี้หั้นนะ
ครับประมาณนั้น
แต่ว่าโอ้ยหลังน้อยก็มีความสุขโอ้ยสาวติ๊ก อยากได้หลังใหญ่ๆผู้คนนี่ก็อยากได้ <laughs> อยากได้แบบว่าอยู่แบบ
<chuckles>
สบายไปเลยแบบนี้เนาะบ่เคนเนาะ
ใช่ เพื่อลูกเพื่อหลาน
มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เฮานำหั้นนะเฮาจะไปคิดว่าโอ้ยข่อยบ่มีกำลังถึงดอกหลังซำนี้ก็อยู่ไปมันก็แห้งเอ็นให้เจ้าของแบบ บ่บ่อยากบ่อยากดิ้นไว้ง่ายไป
<chuckles>
บ่อยากหาแบบมันหั้นนะเว้าให้กำลังใจเจ้าของว่าโอ้บ่เอาดอกข่อยเอาซำนี้ก็พอบ่ได้เฮาต้องสู้โลดเนาะ
แม่น
เฮาต้องแบบ
ทำให้ถึงที่สุดก่อน
เออเอาให้ถึงที่สุดก่อนแบบนี้ต้องมีบ้านหลังใหญ่ให้ได้อยู่ด้วยงานที่มันถูกกฎหมายให้แหละเอาเบิดอย่าเลือกงานแบบนี้หั้นนะ
วันหนึ่งเราเฮ็ดบ่ได้ เรามีลูกมีหลานก็ช่วยกัน
แม่นให้
บอกลูกบอกเต้า
นั่นแหละเฮาต้องเฮาต้องฝันไว้ก่อนว่าเถาะ
ช่วยกัน เพราะว่าวันหนึ่ง ที่ทำไว้ก็ให้ลูกนั่นแหละหั้นนะ จะให้ไผเนาะ
สิให้ไผ
แม่น
ตายเอาไปได้บ่
แม่น เอาไปบ่ได้
นั่นคำตอบ
เดียวนั่นแหละ
<laughs> มันก็ต้องเป็นของลูกของหลานอีกทีแหละบ่ว่าแม่นหยังบ่ว่าแม่นไผที่เฮ็ดหั้นเนาะ
เอาไว้ให้ลูกให้เต้า ใช่ แม่น
สร้างหนี้ก็หนี้ก็ตกลูกตกหลาน
แม่น เพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานทุกคนนั่นแหละครับ
สร้างสมบัติไว้ก็ตกลูกตกหลาน ทุกคนก็มีเป้าหมายแค่นี้แหละ
นะ แม่นมีเป้าหมายแค่นั้น
ในช่วงที่เฮายังมีชีวิตอยู่เฮาก็ได้สุขสบายกับสิ่งที่เฮาสร้าง
ใช่
ภูมิใจดีใจหั้นนะคนคนนึงเนาะสักครั้งในชีวิตแบบนี้หั้นนะ
อืม แม่น
แต่ถ้ามื้อนึงเฮาจากไปแล้วก็ลูกหลานก็
โอกาส อืม
ได้อยู่โตได้ภูมิใจในสิ่งที่เออปู่ย่าตายายได้สร้างให้เออ
มูลมัง <chuckles> มูลมังพ่อแม่ มูลมังปู่ย่าตายายเนาะหั้นนะ
แม่น คือของเฮานี่บ่มีแนะนำบอกเคน
บ่มี บ่มี
นับศูนย์จ้ะแต่หลังจากนี้เฮาก็ถือว่าเฮานับหนึ่งนับสองให้ลูกไว้แล้วประมาณนี้
นับศูนย์อีหลีครับ แม่น ศูนย์เลยสำหรับตัวบ่าวเคนกับสาวติ๊กนี่เริ่มจากศูนย์ ศูนย์จริง ๆ เลยพี่น้องบ่มีหยังกันมาเลยครับ มาแต่ตัวกับหัวใจกันล้วนๆมาอยู่ด้วยกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เก็บกำมาตั้งแต่พู้นเลยจนมาถึงวันนี้
สาดผืนหมอนใบอีหลี
แม่นครับบ่มีหยังเลยจนมาถึงวันนี้ แต่ลูกคิดว่าเผื่ออนาคตลูกเต้าหั้นแหละ ถ้าว่าวันหนึ่งเรามีลูกเราก็อยากบ่อยากให้ลูกนับศูนย์เหมือนเรา
แม่นจ้ะ
วันหนึ่งเราอยากให้ลูกนับหนึ่งหรือสองไปเลยครับ อย่างมากก็ต้องนับหนึ่งไปเลยบ่อยากให้ลูกนับศูนย์หั้นนะ
นับหนึ่งคือหยังคือพ่อแม่เออ
คือเรามีมีที่มีทางให้ลูก
เออ
มีบ้านให้ลูก
เออ
วันหนึ่งถ้าลูกเอออยากใช้ชีวิตไปใช้ก่อน วันหนึ่งอิ่มตัวแล้วอยากกลับมาอยู่ก็คือกลับมาอยู่บ้านมาอยู่ที่เจ้าของ
บ่ต้องมาดิ้นหาว่าเฮ้ยเรายังบ่มีที่อยู่อาศัยนะเรายังบ่มีที่ทำกินนะแต่นี่พ่อแม่สร้างให้แหละ
ไม่ต้องแม่น ใช่ ใช่เพราะว่าบาง บางคนคืออย่างบางเคสติ๊กอะต้องมาซื้อใหม่ซื้อตั้งแต่ที่ ซื้อตั้งแต่ปลูกตั้งแต่บ้านแบบนี้ มันเหมือนนับศูนย์
บ้านใน บ้านที่อยู่คุมื้ออยู่ข้างในหั้นในหมู่บ้านก็บ่าวเคนสติ๊กสร้างเองเด้อ
แม่น สร้างสร้างตอนนั้นก็สร้างสร้าง
ซื้อที่เองพร้อมแต่สมัยนั้นมันบ่แพง
ใช่ๆแต่มัน มันบ่แพงกับนั่นแหละ มันก็เนาะเอามีโอกาสได้สร้างใหม่เนาะ
อืม
ในพื้นที่ที่เราแบบเออคิดว่า
บ่ย้านพี่น้องว่าข้างในหั้นเป็นมรดกพ่อหั้นนะบ่แม่นเด้อจ้ะ
บ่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 มีมรดกบ่มี
<laughs> บ่มี
บ่มี
อันนั้นก็บ่าวเคนสติ๊กเก็บเงินสร้างให้พ่ออยู่
ใช่ มรดกก็มีที่ของสาวติ๊กสามไร่ที่ปลูกข้าวอืมที่ว่าไปทำรี่ทำโต่งไกลๆนั่นแหละพี่น้องก็แค่นั้น
ข้าว อยู่ ของแม่
ที่เหลือสร้างกันใหม่หมดหั้นนะ
แม่น
หมดทุกอย่างครับสร้างใหม่เบิด
ถ้าผู้ใดแบบว่ามีโอกาสแบบพ่อแม่เพิ่นมีให้แล้วนี่ก็ดีขึ้นนะถือว่าเออเฮาเฮาเหนื่อยนะเฮาก็กลับมาบ้านพ่อบ้านแม่เฮาเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นข้อดี
แม่นๆใช่มันก็ เราได้นับหนึ่ง ใช่เราก็มาพักผ่อนนี่พอดีนี่แหละ
แต่เฮาบ่มีเด้เนาะ
นี่แหละ เราก็เลยสร้างสร้างไว้ให้ลูกให้เต้าตรงนี้
เฮาต้องสร้าง
คิด คิดไกลๆ คิดเผื่อลูกเผื่อเต้าทั้งนั้นครับบ่ได้คิด
แม่น
เออเราแต่สบายก็คิดอยู่ว่าเออตัวเองวันหนึ่งก็อยากสบายอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆหั้นนะ
แม่นจ้ะ
แต่บั้นปลายมาก็นั่นแหละครับ เพื่อเพื่อลูกเพื่อหลานคือเก่า
เพื่อลูกเพื่อหลานคือเก่า
คือเก่า คือเก่า
ลูกหลานจะต้องบ่ต้องเมื่อยหลาย
ใช่ๆแม่น
โอ้ยพ่อมีบ้านให้แล้วเฮาก็ได้รถคันใหม่บอกเฮาก็เก็บเงินแต่ซื้อรถ
เมื่อ ใช่ ซื้อรถมีทุกอย่างแล้ว
เออเฮาอยากได้เฮาอยากได้ที่เพิ่มบอกก็เก็บซื้อเพิ่มเลยแบบนี้นะ
ซื้อที่ใช่ก็ต้องมา เริ่มนับใหม่ คือว่า มันก็ดีกว่าที่เรามาต้องนับศูนย์มันมันเหนื่อยอีหลีเดะพี่น้อง
แม่น
ขนาดทุกวันเนี้ยที่ทางราคาส่ำนี้ อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้า
ยี่สิบปีหรือห้าสิบปี
ใช่ ที่ทางมันสิแพงขึ้นส่ำใด ลูกเต้าเราสิสิต้องเก็บเงินอีกจักกี่ กี่ปีกี่เดือนค่อยสิได้แบบนี้หั้นนะ ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากคว้าไว้ ครับ
แม่นเพื่อลูกเพื่อหลานนี่แหละเนาะ
คว้าโอกาสนี้ใช่ เพื่อลูกเพื่อหลาน
เด้อะ มื้อนี้เว้าหลายแล้วบ่เคน
แม่น
โอ้ยเพิ่นดีใจเพิ่นได้เป็นเจ้าบ้านพี่น้องเอ้ยเอ้ย
<laughs> เออฝนก็
อย่าไล่อย่าไล่ผู้อาศัยออกเด้อ
ฝนก็จุดแหละ จักแหล้วเว้าบ่ฟังเนาะ
เออ
ไปอยู่บ้านน้อยบ้านในพู้นเด้อว่าซั่นเด้
<laughs> เอา <laughs> ถ้าเครียดกันน่ะบ่เคนให้สติ๊กไปนอนในบ้านว่ะบ่เคนสิอยู่หลังนี้ผู้เดียวเพิ่นว่ะ
<chuckles> นอนในบ้านเด้อ <chuckles>
<laughs> อ่ะเว้านัวหัวม่วนจะบ่มีหยังหลายมื้อนี้อยากมาบอกว่า
ครับมันมี เมน
บ่าวเคน
อืม
ไอไปทำอหย่าง ทะเบียนบ้านแล้วจ้า
พี่เล็ก
อืม เพิ่นเพิ่น
เฮ้ย อย่าเสียงดังนะพี่เล็ก
<laughs> ดีพี่เล็กก็หันงวกเลยอะลาพี่น้องเลยจ้า
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้ให้บอกเคนแบบมาอธิบายหรือว่ามาคุยอดีตนี่ก็แนะนำหรือว่ากดไลค์หลายๆเด้อบอกเคนพามานั่งคุยคือเก่าครับ
<laughs> แม่น
คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า